ฟังขาให้ดูหน่อย
อาปากกี้
ไหนดูฟังหน่อย
อุ้ยดูค้าง ดูค้างเออไม่เอาเหรอเออใส่หน้าไม่เอา
วันนี้จะมีมีมอะไรบ้างเนาะ
เธอยังมีเสียงอยู่เหรอโทรศัพท์เธอ มีสัญญาณอยู่หรือ โอ้กว่าเธอเขาพ้อยขาหลังด้วยอะโคตรตลกเลย เห็นพ้อยขาก็ ตลกเหรอ พ้อยขาหลัง เออ น้ำท่าจะอาบไปใหญ่ สุดท้ายก็เอาดินโปรอยู่ดี
ถ้าใจเราสะอาดนะไม่ต้องอาบก็ได้ค่ะ
ใช่ เออปิ้วปิ้ว
โชว์โชว์เหรอวันนี้โชว์ค่ะ พี่นามีอะไรโชว์ให้ดูนะ
มีนาวันนี้เธอไม่ นี่เหรอสร้างมีมเหรอเธอต้องสร้างมีมนะเธอ เออ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกแล้วลูก เออ ป้าเทียนเห็นร้องไห้แล้วหนึ่ง
ทำไมนะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อาบน้ำแบบใดนะคะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จดู ใบไม้ <laughs> ดูใบไม้ เต็มหัวเลยเอาละเอาละเอาละไปตะเต็งละไปละเอาละ
โอ้คณะไทยทำอีกแล้วอ่ะ
โอ้ แม่ ขอมากินหน่อยสิ
โอ้คำไป
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ทัน
หนูเอาใบไม้ไปโปรยข้างหลังอะไรอะลูก
เออนั่นแหละ
นางเอกมิวสิกเหรอคะ
นั่นแหละพี่เทียนร้องไห้แล้วหนึ่ง อาบน้ำไม่สะอาดอ่ะ
<laughs> อาบน้ำขัดผิวให้อย่างดีเลย สุดท้ายก็ ไม่เหลือเลย ไม่มีกล้วยอีกเหรอคะ
อื
ไม่มีกล้วยอีกเหรอคะไม่มีกล้วยอีกเหรอคะ
ม เอาหัวเดี๋ยวออกก็ได้หนักนะ
เธอเคยหัวขำไหมตอนเด็กๆที่เขาขำกันอะเธอเคยไหม หัวเธอจะขำนะเธอ
ขำแปลว่าอะไรคะ
จ๋า
ขำแปลว่าอะไรคะ
เออมันม่วนอย่างไรเออ
เออ เออตึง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 โอ้ถ้าเต้นได้นี่ตลกเลยนะ
<laughs>
ถ้าเต้นถ้าเต้นได้นี่มีนามหัศจรรย์มากเลยนะ
ขอนมแน่เออมีนมหน่อยเดียวว้ายนมใครนะ
อื ม
เธอนมใครนะมีนมข้างเดียวอยู่
เออ
อันไหน
เออเออ
เออทำไมเวลากลับเขาต้องกลับรุนแรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไงจ๊ะ หนูจะมีขนายไหมหนูอะ
ไม่มีไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่ามีอะนะไม่น่ามี
ถ้ามีมันต้องเห็นแล้วเนาะ
ยังขนายอะยัง
ไอโชว์ฟังขาให้ดูหน่อย
อาปากกี้
อามินาโชว์ฟังขาให้ดูหน่อย
อาปากกี้
ได้ดูฟังหน่อย
อุ้ยดูค้าง ดูค้าง
อื
ดูคางดูแก้มใช่หน้า ดูคางดูแก้มใช่หน้าเออ ตาเหลือก <laughs> อะไรอะลูก ก้มทีคางออกมาเป็นแปดชั้นเลยอะ ใช่ ทลายรั้วฝั่งนู้น
เอาน้ำหนักตัวเขาสู้เลย
ใช่เอาน้ำหนักตัวเขาเอาน้ำหนักตัวเขาสู้ดัน
หมอบอกน้ำหนักเป็นตันแล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่จากเป็นตันแล้ว
แล้วพวก
ตอนเดือนกรกฎานั้นกรกฎาที่เราเจออะตอนที่ออกไปครั้งแรกอะเนาะสี่ร้อยนะตอนนั้นอะ
เพราะว่า
ใช่ไหม
แก๊ง สี่หมื่นนั่นน้ำหนักเท่าไหร่กันตันกว่า
ตันกว่า
แต่ว่ามีนาดูตัวเล็กกว่า
โอ้ยฟันฟันขาวจั๊วเล
อืมฟันขาจ้อย
ย
มีแมงกินไหม
โอ้ฟันขาวจั๊วเยอะเลย
โอ้ปะตันปะตันปะตัน
จั๊วเยอะเลย เออ
อุ้ยเป็นใจงวงดันปะตัน
เอ้ย เอ้ยดูค้างดูค้างเก่งมากเลยลูกขอดูขอฟันนะขอฟันนะ
สุดยอดมาก
ไหนทีซิเอาอีกทีบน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 นี้มาบนมาบนนี้ บนบนบน ข้างบนดีๆอ้าปากอ้าปากข้างบนข้างบนข้างบนบนอีกบนอีกเร็วๆขอดูฟันขาวหน่อยจ้า บนฟันขาวให้แม่ดูหน่อยจ้า ไม่ได้เหรอจ๊ะ บนเนี่ยเธอ บนนี้เร็วๆเออนั่นแหละมามาเห็นยังเห็นฟันยัง โอ้โห เออเห็นแวบนึงโชว์ฟันขาวให้แม่แม่ดูหน่อยชี้ ไม่ได้ดิเหรอ ไม่ได้ดิเหรอ โชว์ฟันขาวหน่อยชี้ ห้องนี้แหละรู้แล้วว่าตรงนี้ออกได้เอาหัวออกมาตรงนี้นะ ตรงนู้นไม่ได้ช่องแคบ พี่บนอีกทีแล้วลูกเลยเออเหวี่ยงงวงเป็นวงกลมอะไรฮูลาฮูปเหรอคะ โอ้ยแมงเกาะหน้าเออแมงเกาะหน้าลูก
ที่ <laughs>
รู้ตัวใช่ไหมเออใช่ ขอบใจนะที่บอกอ่ะ
ไม่เห็นมีนาแล้วนึกถึงมีเนยเลย
เออ
มีนามีเนย
เออ
เออ
บนชี้บนชี้ดูฟันชี้ขอดูฟันหน่อยชี้ เออ ฟันขาวๆเนาะขอดูหน่อยชี้ปากชมพูชมพู ลิ้นก็ชมพูชมพู ชมพูชมพู ดูได้ฟันไหม ฟันอยู่ลึกมากเพราะว่าเป็นช้างเด็กแม่ ฟันของช้างมีความพิเศษนะคะแม่นะคะเราบอกกันไปหลายครั้งคนเรามีฟันอยู่สองชุดเนาะก็คือฟันฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้เออเมื่อฟันน้ำนมหลุดออกไปฟันแท้ก็จะว้าฟันแท้ก็จะขึ้นมาแทน <laughs> เออสาดน้ำมนต์ด้วยทรายนะคะไม่ใช่อันนี้คืออะไรรู้ไหมทรายเสกเหมือนข้าวสารเสกอ่ะเออคือไล่ผีไล่พวกเรานี่แหละ <laughs> เออ
อะไรอะลูก จ๋า เอาใส่เซ็กมา
แล้วก็แล้วก็ส่วนฟันน้องช้างเนี่ยจะไม่ได้มีแค่สองชุดนะคะฟันของช้างจะมีหกชุดเนาะก็จะขึ้นแล้วก็หลุดขึ้นแล้วก็หลุดนะคะจนเขาอายุประมาณหกสิบปีฟันก็จะหลุดหมดละนะเหมือนคุณย่าคุณยายของเราแต่ว่าบางเชือกเนี่ยก็ไม่หลุดนะแม่หกสิบกว่ายังมีฟันก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ครบทั้งสี่ฝักนะคะฟันของช้างอ่ะไม่ได้เป็นซี่เนาะเป็นฝักนะคะก็คือมีลักษณะเป็น
อืม
แท่งยาวติดต่อกันเลยนะคะ ก็จะมีสองฝักบนล่างนะสำหรับช้างเด็กฟันก็จะอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ ด้านในกรามลึกเลยนะคะ หลายๆคนก็เลยคิดว่าทำไมน้องช้างไม่เห็นมีฟัน เพราะไม่เคยเห็นฟันช้างเลยฟันอยู่ค่อนข้างลึกนะคะ เวลาที่เขาเคี้ยวอ้อยเคี้ยวของแข็งๆทุกคนก็จะคิดว่าไม่มีฟันแล้วกินของแข็งขนาดนี้ได้ยังไง เออ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าน้องช้างมีฟันเวลาที่เขาอ้าปากแบบนี้แหละนะคะ มันห้ามไม่ได้เธอบางที
จะลืมบทเหรอ
เออ ไม่ได้เออเดี๋ยวมันจะลืม จะพูดช้ามากเดี๋ยวฉันจะลืมบทนะคะ
พอกินก้านเดียวคายก้าน
นี่ เด็กน้อยมีฟันแข็งแรงเนี่ยครบทั้งสี่ฝักนะคะ ล่าสุดก็มีพี่นิ้งหน่องเนาะฟันหลุดเออพี่หน่องเขาไปเก็บฟันลูกชายเขาไว้ เอาไปให้คุณหมอแล้วนี่ใช่ไหมฟันฟันหลุด
แล้วเขาจะงอกงอกใหม่ออกมาไหม
ถ้ายังไม่ชุดสุดท้ายก็จะงอกใหม่เรื่อยๆค่ะจนกว่าจะชุดสุดท้ายนั่นแหละ หกชุดพอทีนี้เนี่ยการหลุดแล้วก็งอกไปเรื่อยๆเนี่ยพอ ฟันชุดใหม่งอกนะคะก็จะมา ฟันก็ก็จะสไลด์มาด้านหน้าเรื่อยๆนะออกจากกรามด้านในลึกๆขยับออกมาด้านหน้าทีละนิดทีละนิดเนี่ยจนชุดสุดท้ายหลุดออกไปก็ไม่มีฟันแล้วพอไม่มีฟันก็จะต้องบดสับอาหารให้นะคะ
ถ้าช้าง นึกภาพช้างมีฟันหน้าทำยังไง
ว้ายมันจะน่ากลัวนะเธอ
<laughs>
เหมือนม้าบอก
ช้างมีฟัน <laughs> เหมือนหมา
เหมือนม้าอย่างนี้เหรอ <laughs> เธอเวลายกมือขึ้นเห็นฟันหน้า
ช้างมี
<laughs> มันจะตลกอะเธอ ถ้าเวลายกงวงแล้วเห็นฟันหน้ามันจะตลกนะเธอ
เหมือนยีราฟอย่างเงี้ย
มันจะฮานะเธอ อันนั้นคือริมฝีปากแค่เวลาช้างหรือเออหรือเออยีราฟหรือว่าม้าเวลาที่พเยอะให้เห็นฟันเลยยังตลก
แบะ แบะ
เออเอ็นดู ดูก็คือเลียนแบบพฤติกรรมของแม่
ขาย <laughs> ก้าน
ไม่อร่อยเหรอลูก
ถ้าก้านอาจจะคายแต่ถ้าไข่อาจจะกิน
เคี้ยวแล้วก็คายออก นี่ไม่ใช่อ้อยนะลูก
กินเอาน้ำเหรอ
ใช่กินเอาน้ำเอาแกนหวานๆข้างในแล้วก็คายกากออกมาข้างนอก นางชอบกินหญ้าเส้นเล็กๆกันเนาะ
อืม
อืม
แพงโกล่าแห้ง
แพงโกล่าหญ้าขนเออแพงโกล่าสดหญ้าขน
แพงโกล่าสด ข้อศอกด้านลูกนะ
อืมทาครีมบ้างนะคะลูก
<laughs> ดูบูบี
บูบี้น้องอีกแล้ว
บูบีอย่างนี้นะ อื
อืม
ม
งแงกงแงกคนเดียวกัน
งวงน้อยๆเปิ้ลนี่นะ
อืมถ้าครบเนี่ยไปงวงน้อยๆนั่นน่ะถ้าครบขนาดเลยดูหางเนี่ย หางไปหางเริ่มเล็กเกินนะแล้วลูกไม่สมดุลกับตัวเลยนะคะ <laughs> ไปหางไม่สมดุลเลยนะคะ
เดี๋ยวปัดคนละทางกับแม่
อืม
รอดูจังหวะที่จะปัดทางเดียวกัน
นี่คือแบบช้างอารมณ์ดีนะคะก็คือหูสะบัดโบกหางสะบัดแบบนี้แล้วก็กินอาหารได้เรื่อยๆ
วัว วัวควายก็หางสะบัดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ถ้าเขารู้สึกว่าเพลินๆแทะเล็มหญ้าเพลินๆก็จะสะบัดสะบัดจริงๆส่วนหนึ่งของการสะบัดก็คือการไล่แมลงด้วยแหละเนี่ยบนผิวหนัง ส่วนช้างในการสะบัดหูเนี่ยนอกจากจะเป็นการสะบัดที่เราจะแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ที่ดีของช้างแล้วเนี่ยก็ช่วยไล่แมลงที่สำคัญก็คือช่วยระบายความร้อนในร่างกายด้วย เพราะว่าผิวหนังที่หูที่มีความบางนี่แหละเขาก็สามารถระบายความร้อนได้ดีเพราะว่าเส้นเลือดเนี่ยอยู่บริเวณนั้นแล้วก็เห็นชัดนะคะ เป็นที่เอ้ยหูช้างนี่สำคัญเหมือนกันนะเห็นความใหญ่โตอย่างนี้นะ สะบัดโบกเป็นที่เจาะเลือดด้วย ระบายความร้อนด้วยนี่ แสดงอารมณ์ก็ได้ด้วยนี่ แสดงความแก่ได้ด้วยหูอ่ะ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งม้วนเยอะเนี่ยแล้วก็อาจจะมีความเปื่อยขาดต่างๆของปลายหูก็แสดงให้เห็นว่าตอนสาวๆเนี่ยอาจจะเป็นสาวเปรี้ยวต่างๆ <laughs> ปลายหูก็จะขาดๆแหว่งๆหน่อย เอาย่างมาแบ่งเหรอมาขอกินด้วยคนหนึ่งเส
พี่กินยากไหมคะ
<laughs> อร่อยไหมล่ะที่ซื้อถือนั่นน่ะ
เหนียว
อร่อยไหมลูก
อย่าง <laughs> อยากเห็นท่าสะบัดตูดนะ เรามาสะบัด ตูดกันนะโอ้โหคลายเป็นก้อนเลย
เอาใคร ใครเป็นก้อนเลย
คลายเป็นก้อนเลยลูกเฮ้ย
พี่ไม่กินกากยวายเหรอ พี่กินแต่น้ำใช่ไหมหวานๆใช่ไหม ขนหูน่าขนาดเลยปุกปุยขนาดเลย เขาบอกว่าเมื่อเช้าแม่ๆที่มาเยี่ยมบอกว่าแสนชัยเหมือนแมงโบ้งเลยค่ะ
ใช่ใช่เหมือนโบขนใช่ไหม
ขนแม <laughs> งโบ้งขน
ขนเต็มเลย
โอ้คันเหรอคันเออคันนะคันนะเออ
อืมคันคันคัน
ขอจับหน่อยได้ไหมเธอเท้าเธอน่ะ
อืมน่าจับจริงๆเลย
ฉันขอจับหน่อยได้ไหม ฉันขอจับเท้าเธอหน่อยได้ไหม
อยากจับตรงกางเกงในที่ยันยัน
รักจับเหรอ เออขอสักทีหนึ่งเด้อพัว
เอ็นด
กลนูน้อยๆนี่เพี้ยนี่ เออมันเขี้ยวนะเอาแก้มเนาะ
อืม
แก้มจะติดอันนี้แล้วอ่ะจะติดคอก <laughs> แก้มพี่เบียดคอกแล้วลูก
คน
เห็นผิวหนังแม่หยวมเลยหยวมเลยแม่หยวมเลยค่ะ
เออ
จัดการหยุมหยุมค่ะหยุมหยุมเลยค่ะ
หยุมผ่านทางหน้าจอ
<laughs> มันเขี้ยวจังเลย มันเขี้ยวจังเลย
ไม่ได้หรอก
แม่ฟาดสักเพี้ยงสิสักเพี้ยงจะมันเขี้ยวเพี้ยสักทีหนึ่งนะคะ
เออ
เออสักเพี้ยนะคะ อะไรจ้าเธออย่าทำพี่จ้ะ ฉันจะสะดุ้งไม่ใช่อะไรนะสะดุ้งหมานี่แหละ <laughs> อยู่ดีๆเข้ามาเกาะ มันไม่มีกล้วยแล้วลูก เธอระวังเหยียบนะเธอมัน เออ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนรักค่ะเว้ยจมูกยาวมากยาวจมูกยาวสามเมตร <laughs>
อืมเอาสิเอาสิ
เออ
เอายังไงต่อลูก
ใช่นี้โรยงาแล้วค่ะพร้อมทานนะคะเป็นแบบพร้อมทานโรยงาโรยผักเรียบร้อย <laughs> โรยงาโรยผักเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมทานนะคะ
นี่เล่นโถมมาเต็มตัวเลย
พี่เอาขาวมา
เอาละเอาละเอาละ เอาละ
ลีลานี่เหลือเกินเออไหนแพงซิแพงซิแพงยังไงนะแพงยังไงนะ
เออยกตูดยกตูด
เออแพงยังไงนะแพงยังไงนะเออไหนลองท่าดีๆก่อน เออ เออใช่เห็นพี่เอกออกอย่างเงี้ยจริง ถอยแล้วเอาขาหลังออกเอาตูดออกก่อนเออไหนทำซิไหนทำซิพี่เอกทำยังไงนะลูก พี่เอกทำยังไงนะ
เออโอ้
อู้
เสียวไม่ฮะ
พี่เอกทำยังไงนะ
อะไร
เออเออเอาเอาเออเออเออ
ลองลอง อ่าฮะ
เอาไหนยกซิยกไม้ซิ
โพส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 
เออไหนลองซิจะขยายซิ ขยายให้หน่อยขยายช่องให้หนูหน่อย เนี่ยอีกนิดเดียวหนูก็ออกได้แล้ว
เอาชี้เอาชี้
อะไรไม้มันอร่อยไหมลูกอมไว้น่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรคะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ <laughs> ปลายงวงแล้วน่าขมมากเลยอ่ะปลายงวงจะมายังไงวะเออ
ซี ไม่ใช่เพื่อนอ่ะ แบ่งปันนะ
แบ่งปันแบ่งปัน
อ่ะพี่ชิบะ เอ้ยชิบะ เอาเอา เอาชิบะ เอาอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ย เก็บมาประมาณเก็บทรายประมาณ สามพัน เม็ดถึงหลังประมาณสิบเม็ดเพราะว่าหล่นกลางทางเออออกอีกเออออกที่ยังไงนะ ยังไงนะ ยังไงก็ได้แต่อย่าเจ็บขานะโอเคไหม ระวังนะลูก เออเออเหมือนจะกดไม้จะกดไม้ให้แบบ ช่องมันแคบ ช่องมันแคบไง มันแคบไงเออ เออเออหน้าทิ่มหน้าทิ่ม
ตาย
หน้าทิ่ม มันเคี้ยวแต่น่ะเนาะมันเคี้ยวแต่เนาะ มันเคี้ยวน่ะเนาะ ดูทำหน้าดูทำหน้าเริ่มปวดละอยากออกมาเล่นออกมาแบบได้ หน้ายังเหี่ยวเยอะๆเนี่ยพร้อมขยายโตขึ้นจะสวยแค่ไหนนะ โตขึ้นจะสวยแค่ไหนนะ
ลุงแทนบอกว่ายังไงนะคะน้องมีนาอ่ะขอเสียงหน่อยใช่ไหม ลุงแทนบอกว่าไงนะ
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ถ้ามีกล้วยอะได้แน่ได้ทุกเสียงเลยแต่เอาเสียง
อามีนาขอเสียงหน่อยใช่ไหม เนี่ยนะ
ฟ้าร้องเสียงดังบ่ใจฟ้าร้องเจ๊ก็
เครื่องบิน
อ๋อเครื่องบินจริง
โอ้โห
ลำจิ๋วหลิว
สูงมาก
เออสูงมาก พี่จุ้ยบายบายสิเขาเห็นเราไหม
มันมันมีหมอกมีอันนี้เหรอดูมีมีควันขาวๆด้วย ใช่ไหม โอ พี เอ็ม สองจุดห้าจ้า
อะไรอย่ายังไม่ทันเข้าหน้าหนาวเลยมาแล้วเหรอ
ฤดูกาล
ภาคเหนือมีแค่ฤดู พี เอ็ม กับฤดูน้ำท่วม
เออ ว่าแล้วก็อยากจะร้องไห้